ข่าวดีที่ชาวอุทัยธานีนะฮะเขาก็ดีใจกัน ซึ่งเกษตรกรชาวนาจังหวัดอุทัยธานีนะครับเขามีการเร่งเก็บเกี่ยวข้าวกันเรียบร้อยแล้วไปขายนะฮะหลังข้าวเปลือกเนี่ยราคาดีตันละ หนึ่งหมื่น บาทครับแล้วก็ขอบคุณรัฐบาลที่จะให้เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทครับ ขณะนี้นะครับเกษตรกรชาวนาหมู่ที่ สี่ ตำบลหนองกลางดงอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีครับต้องจ้างรถเกี่ยวข้าวจากนอกพื้นที่มาเก็บเกี่ยวข้าวที่กำลังสุกเหลืองอลามเต็มท้องทุ่งนาไปขาย เนื่องจากต้องหนีฝนที่จะตกลงมาในช่วงนี้นะครับทำให้รถรับเกี่ยวข้าวในพื้นที่เนี่ยเขามีไม่เพียงพอ ประกอบกับปีนี้เองราคาข้าวเปลือกราคาดีนะครับอยู่ที่ตันละกว่า หนึ่งหมื่น บาท หากปล่อยให้ข้าวแห้งกรอบหรือว่าโดนฝนเนี่ยจะต้องถูกหักความชื้น และก็ต้องถูกกดราคาลงไปอีกนะครับสำหรับราคาข้าวเปลือกในปีนี้เนี่ยถือว่าดีกว่าปีที่ผ่านๆมา เป็นราคาที่เกษตรกรชาวนานะครับต้องการมานานแล้ว นั่นก็คือไม่ควรต่ำกว่าตันละ แปดพัน บาท ซึ่งพอจะมีผลกำไรอยู่บ้างทำให้ชาวนาก็ดีอกดีใจนะครับคุณผู้ชมปลื้มใจกับการลงทุนหายเหนื่อยกัน
ครับก็ชาวนารายหนึ่งนะครับก็ออกมาบอกนะครับว่าทำนา ยี่สิบห้า ไร่ เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ตัน จะเหลือกำไร เจ็ดถึงแปด หมื่นบาท เนื่องจากใช้เงินทุนลงทุนสูง ขณะเดียวกันก็ดีใจครับ แล้วก็มีความหวังเกิดขึ้นมาที่มีข่าวว่ารัฐบาล จะให้ค่าบริหารจัดการอีกไร่ละ หนึ่งพัน บาท ครอบครัวไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ก็ยิ่งดีใจไปอีกนะครับทำให้รัฐบาลมาให้ความสำคัญแก่เกษตรกรชาวนา อย่างน้อยจะเป็นเงินใช้จ่ายเป็นค่าครองชีพในครอบครัวได้เป็นอย่างดี จึงขอฝากขอบคุณรัฐบาลครับที่ให้การเยียวยากับเกษตรกรชาวนาอีกด้วย